ส่วนของโรงพยาบาลเคียนซานะครับงานการแพทย์แผนไทยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ชีวพิบาลนะครับมีการคัดเลือกยาสมุนไพรมาใช้สําหรับการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองนะครับในส่วนของยาสมุนไพรนะครับเราก็มีแนวทาง2อันนะครับก็คือในส่วนของน้ํามันกัญชาแล้วก็ยาที่มีส่วนผสมของกัญชานะครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอเชิญร่วมง,งานมากรรมเมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพบกับการแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรการให้บริการสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพร่วมชมนิทรรศาการจากหลายหน่วยงานและร่วมรับของที่ระลึกพร้อมเปิดเวทีเสวนาเมืองสมุนไพร โดยผู้เชี่ยวชาญเราได้มีการจัดกิจกรรมมหกรรมสมุนไพรขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อส่งเสริมเกี่ยวกับสมุาานไพรแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ํากลางน้ําและปลายน้ําเชิญชวนครับพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดใกล้เคียงร่วมงานมหกรรมสมุาานไพรของจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี2567ครับ ร่วมพิธีเปิดมหก,กรรมครั้งยิ่งใหญ่เมืองสมุนไพรจงังหวัดสุราธ,ธานีระหว่างวันที่3-4ถึงสิงหาคมนี้สุราธ,ธานีฮอลล์ชั้น4ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราธ,ธานีอย่าลืมมาเจอกันนะครับ